สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นจีนรอบเช้ารอบบ่ายจากแนวทางของวันพฤหัสวันที่สามสิบเดือนสิบเดือนตุลาจากสองห้าหกแปดจ้าสำหรับแนวทางของวันที่ยี่สิบเก้าสำหรับแนวทางหุ้นจีน แนวทางรอบเช้าจะเด่นแปดกับเจ็ดผลของรอบเช้าศูนย์หกห้าห้าห้าปาโทมีแต่หาอย่างเดียวเลยเนาะหาบนหาล่างหกหาหาหาแถมล่างก็มาเบิ่นหาหาอีกเนาะพวกเรามีแปดหาเจ็ดหามาหกหานิดเดียว หาบนหาล่างสำหรับหานี่มาสองเด้งสามเด้งกันเลยทีเดียวเนาะสำหรับรอบบ่ายจ้ะสามกับสองผลรอบบ่ายหนึ่งสามแปดล่างสองแปดรอบบ่ายกับบ่มีหยังเลยแปดบนแปดล่างจะสามแปดสองแปดสำหรับสามแปดสองแปดของเฮาคู่เด่นมาฮะถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดจับคู่เด่นก็ถือว่าปังเนาะสามแปดสองแปดเต็มเต็มเลยจะบ่ได้จับหายสำหรับคู่เด่นเศร้าบ่ายจับหายแต่สองเจ็ดสามเจ็ดคู่เด่นโอ้โหแนวทางมักมาคู่เด่นแต่ก็บ่ได้จับคู่เด่นหายกับเงินเจ้าของอยู่เด่นสามมาเด่นสองมาจะสำหรับรอบบ่ายจะใส่วิ่งใส่ลูดไทยยิบจับไปวิ่งไปลูดนี่ทางบนทางล่างเลยเนาะสามแปดสองแปดคู่เด่นจับให้แต่สองเจ็ดกับสามเจ็ดสองแปดสามแปดบ่ได้จับกับมาสองแปดสามแปดสุดๆสำหรับวันที่สามสิบตามลุ้นกันต่อจ้าสำหรับแนวทางมื้อนี้รอบเช้าให้เด่นศูนย์กับเก้าวิ่งลูดจ้าใส่วิ่งใส่ลูดมักตัวใดชอบตัวใดวิ่งลูดได้จ้าจับกูเด่นศูนย์เจ็ดโอ้เก้าเจ็ดเก้าห้าจ้ะเก้าเจ็ดเก้าห้าเก้าหนึ่งเก้าสามสำหรับรอบบ่ายให้หนึ่งกับศูนย์เช้ากับบ่ายศูนย์ศูนย์ระวังครูเด่นไว้ด้วยละกันเนาะถ้าเกิดว่าไอ้เจ้าบริจับถามมักถ้าชอบก็จับเองได้เนาะสำหรับครูเด่นเช้ากับบ่ายจ้ะถ้าสวงมากครูเด่นกะบางเถื่อบางครั้งก็อาจสิบ่ได้จับให้แนวทางมักมากครูเด่นกับบริจับครูเด่นให้เงินเจ้าของอยู่คือกันหนึ่งสองหนึ่งเก้าหนึ่งห้าหนึ่งสามหนึ่งแปด ถ้ามักเบิ้ลหนึ่งหนึ่งก็ตามด้วยละกันเนาะเช้ากับบ่ายเป็นคู่เด่นพอดีจ้ะ อ่าศูนย์ศูนย์เนาะ เพราะว่าเป็นคู่เด่นแถมส้นอีกเนาะเบิ้ล สำหรับตัวเน้นรอบบ่ายเด่นศูนย์มื้อนี้เน้นศูนย์สองศูนย์สามสำหรับรอบบ่าย หนึ่งเก้าหนึ่งห้า เก้าห้า เก้าสาม ศูนย์หนึ่งกับศูนย์เจ็ด แนวทางหุ้นนี่คือหุ้นห้างเซ็งหุ้นจีนถ้าจับตามสูตรเนี่ยอาจสิหลายคู่เด้อจ้ะ ถ้าจับคู่จับเอ่อจับคู่เด่นสิได้เด่นหนึ่งเด่นตัวหนึ่งอาจสิได้อยู่เด่นละ สิบคู่เก้าคู่บ่ต่ำเกินนี้แต่ว่าอันนี้คือให้แค่ห้าคู่เด่นละห้าคู่ สำหรับแนวทางหุ้นจีนของเฮามื้อนี้คอยมาปังๆเด้งๆตัวเน้นตัวจอละกันจะมักตัวใดชอบตัวใดก็เปรียบเทียบกันเบิ่งจะให้เป็นเพียงแค่แนวทางจะแนวทางค่ะเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีเข่าและก็มีรุดจะมีตัวมักตัวชอบก็คอยตามเนาะคอยมาปังๆเด้งๆเต็มๆเศร้าบ่ายบนล่างละกันจะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยละกันเนาะเพื่อ สิได้บ่พลาดแนวทางที่ลงให้จะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละกันจ้า